โอเค โว้ ก็เจ๋งดีก็เจ๋งดีเนาะโอเค โอเค โอเคนะครับ อ่ะ โอเคเนาะ Yes เอาล่ะ โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลย นั่นไง Yes โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ ผม GumballTH นะครับ วันนี้เรากันในเกม Hitmaster นะครับผม เดี๋ยวเอาเงินมา นี่คือปืนนะครับ ปืนรุ่นแบบธรรมดาธรรมดานะครับ นี่ไง yes เลเวล 2 นะครับ ที่ นั่นไง ฮ่าฮ่า yes เอาเลย เยี่ยม อ่าฮะ มีใครนะครับ คนปริศนานั่นแหละ โอเค นะลองดูซิครับ กุญแจ โอเค แบบ ก็ไม่รู้ว่านั่นอะไรวะ โอเค yes ยิ่งโดนเป้าเรียบร้อย เอา โห ฟองสบู่อะไรอะไม่เอาละ เย่ นั่นไง โอเค ว้าว อีกสุดท้าย นี่ ว้าว <laughs> เยี่ยม ไม่เอาละ ว้าว โอเค เปลี่ยนชุดสูทก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้ว่ะ โอ้โห ปืนมันยังไม่พอเลยอะ นี่ อ่ะ เย้ <laughs> ชนะเนาะ โอเค อ่ะ เยี่ยมอ้าว yes โอเค โว้ ก็เจ๋งดีก็เจ๋งดีเนาะโอเคโอเค แต่ยังมีอีกเลยเปล่าวะ อ่ะระเบิด yes อ่ะ ว้าว อ่ะยิง เย่ ตูมเลยซะ อ่ะ นี่ไงนี่ไง เออนี่แน่นี่แน่ นี่แน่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  โว้นี่ไงนี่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  yes โอเค เรียบร้อยแล้วนายลองดูหน่อยครับ อ่ะ เยี่ยมเสียบหนามเลย เออ นี่ เย่ โอเค อ่ะ โว้ เยี่ยว เออ ย่ำ อ่ะดีมากดีมากเลยดีมาก ได้เอาลูกเต่ามาเลย เอามาเลยนะ1 2 2 9 2อีก 5โอเค เยี่ยม แค่นี้พอ โอเค แบบปืนอะไรไม่รู้นั่นแหละนะ อ่ะ เยี่ยม เป็นพิษนะมลพิษนะครับ เอา โอเค 5 yes โอเคได้ซื้อ เยี่ยมซื้อแล้ว โอเค นี่ไงมงกุฎมา ไม่เอาละ นั่นไงเอาระเบิดควันไปเลย โอเค อ่ะ yes เลเวล8เรียบร้อยโอเค โอเค กดเบสมานะครับ เยี่ยมเลย ไม่มีวะ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ยิง yes โอเค เป็นกรดเลย ฮ่าฮ่า นู่นไง นู่นไง เออ ไม่มาต้องเลย โอ้โห แน่ โว้ว นะ เยี่ยม เออ yes ชนะ วู้ โอเค ทีนี้ 50% นะครับ วู้ ที่ห้องฆาตกรวันนั้นนะ โอ้ ได้เลเวล 11 มา โอเค ว้าว นี่ก็ โอ้เย่ แจ๋ว นี่ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้จบคลิปแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนนะครับ วันนี้ลาก็กิจเจอกันใหม่สวัสดีครับ